สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิโร่นะคะ ได้ข่าวว่าไปเปิดที่เมืองไทย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเหมือนหรือต่างกับที่เมืองไทยยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่านะคะ คนยังไม่มากันค่ะ ถ้าเกิดมาตอนห้าโมงนี่คนจะเต็มร้านเลยนะคะ บีก็ไม่รู้นะคะว่าที่ไทยเขาจะจัดร้านยังไงนะคะ ถ้าใครไปมาแล้วเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
いくよ。
อันนี้เป็นเมนูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจานละร้อยเยนหรือประมาณ สามสิบ บาทค่ะ บางจานก็อาจจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนหรือ สามร้อย เยนนะคะ และนี่ก็คือเมนูพิเศษประจำช่วงนี้ค่ะ จะเป็นของขึ้นชื่อของคิวชูนะคะ
ลินากินอะไรลูกเลือกมาค่ะ เอาไข่ไหม
หืม
ราเมงอะไรหรอ หนูจะเอาโปเตโต้นิโกะสองอันเลยเหรอ เดี๋ยวกินอันนึงให้หมดก่อนลูกแล้วค่อยเอาอีก อ๋อเร็วสั่งให้แล้วเนาะ โอเค โต๊ะเราจะเป็นสีจานสีสีชมพูนะคะ เราต้องรอดูว่า เนี่ยที่มาเนี่ยค่ะ ต้องมีสีชมพูถึงจะเป็นของโต๊ะเราค่ะ ยังไม่มาค่ะ วาซาบิเราก็ต้องหยิบจากตรงนี้เอาเองนะคะเนี่ย เอามาก่อนสักสามอัน อุ้ยของลินาใกล้มาแล้วค่ะ นี่ค่ะจานสีชมพู ไข่ของลินาเองอ่ะลูกมาแล้ว
ホワイトソーダ、ホワイトがいく。
เร็ว来たよ。
あ、本当だ。いくらいくら。うん。
เฟรนช์ฟรายค่ะ เป็นอาหารประจำของเด็กๆบ้านนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะไปร้านไหนนะคะ ก็ต้องสั่งค่ะ
ของป้าป่ามาแล้วค่ะ เอ็นเกาอะ
あ、なんでなのあれ。
วาซาบิลูก
あ、でもいいや。
ลิคุหนูเอาอุด้งเหมือนเร็วใช่ไหมลูก โอเคได้ค่ะ ตอนนี้เขามีเนื้อม้านะคะ เราจะลองสั่งดู เนื้อม้าค่ะ อันนี้ค่ะ ซูชิเนื้อม้านะคะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้ค่ะ แคมเปญเนื้อม้าค่ะ อันนี้คือเคยกินครั้งแรกเลยนะคะ หวั่นๆนิดนึงว่าจะกินได้ไหมรสชาตินะคะ ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ มันก็มันก็เหมือนกับ น่าจะเหมือนกับเนื้อวัว แต่ก็ไม่เหมือนเนื้อวัว เหมือนเนื้อปลามากกว่าค่ะ
あれけど、もう一個いけた。
โอชิ เอ๊ะอันนี้ค่ะ มีสั่งเซตอันนี้นามนะคะ เป็นเซตมากุโระเจ็ดชิ้นค่ะสวยน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ เซตนี้ เก้าร้อยแปดสิบ เยนประมาณ สามร้อย บาทเองค่ะ
คือเขาว่าให้ลองชิมทั้งเจ็ดชนิด แล้วก็ลองดูว่ามันต่างกันยังไงค่ะอร่อยมากๆทุกคำเลยค่ะ แป๊บๆจะหมดแล้วค่ะ สำหรับใครที่อยากมาชิมที่ญี่ปุ่นนะคะ มีลงลิงก์รายละเอียดของร้านไว้ด้านล่างแล้วค่ะ ข้าวโพดนี้จะเป็นจานโปรดของนีน่านะคะ กินได้เยอะเลยค่ะ ชอบที่สุดค่ะ
อันนี้ราเมงปูของป้าป่านะคะ ดูน่าทานมากเลยค่ะอูด้งของนิคุมาถึงแล้วค่ะ อูด้งกุ้งเทมปุระนะคะคาราเกะค่ะ ไก่ทอด
เลโอ เลโอชอบที่ไหนที่สุดอะลูก ซูชิโร่ ฮามาซูชิ คุราซูชิ คัปปะซูชิ
マジ。
ฮามาซูชิ ริคุระ นี่คุณชอบที่ไหนครับ ที่ไหนอะลูก ที่นี่คุณเออที่นี่ซูชิโร่นะ อ๋อ นี่คุณชอบซูชิโร่ パパはどこがいい？ฮามาซูชิอ่า ลีน่าจังลีน่าจังชอบที่ไหนที่สุดคะ ชอบฮามาซูชิหรือเปล่า หรือว่าที่นี่ หรือที่ไหน ชอบที่นี่เหรอ อ๋อลีน่าจังชอบซูชิโร่ ตอนนี้ทุกคนก็ทานอิ่มกันหมดแล้วนะคะ ก็กำลังสั่งของของหวานค่ะ ของป้าป่าเป็นไอติม ไอติมรสนมนะคะ เหมือนของนีนะเลย
พี่ชายสองคนเขาจะสนิทกันมากนะคะ เล่นด้วยกันตลอดเวลาค่ะ
ไอศครีมวานิลานะคะ ของนิคุค่ะ หน้าตาน่ารักเชียว
あんこ何？
อันนี้ขนมของเลโอค่ะ วาราบิโมจิ เลโอเขาจะชอบแนวขนมญี่ปุ่นนะคะ
メロンアイス。
เมลอนลูกเมลอน เมลอนไอติมของเลโอใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้กินกันหมดแล้วก็จะเรียกเขามานับจานแล้วนะคะ
いらないの？パパ食べるよ。いい？
ที่นี่เขาจะใช้เป็นเหมือนเครื่องเซ็นเซอร์นับจานนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาการ์ดนี้ไปจ่ายเงินที่เครื่องค่ะ วันนี้กินไปทั้งหมด เก้าพัน กว่าเยนนะคะ ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน